สวัสดีทุกคน วันนี้มาขี่มอเตอร์ไซค์เล่น
สวัสดีครับ
คุณสบายดีไหม
คุณสวัสดีไหม
หนาวหนาวจนหน้าสั่นเลย แดดร้อน มีแดดนะ แต่ว่าอากาศก็หนาวเพราะขี่มอเตอร์ไซค์มา เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า มอเตอร์ไซค์คันไหนที่ขี่มา ตอนนี้ก็คือมาดู ขี่แบบดูรอบทะเลสาบเล่นๆ แต่อากาศเย็นมาก เย็นจนแบบพูดปากไม่ขยับเลย แซ่คุณแม่ขานะสวีเดน
คุณมาค่านะสวีเดน
<laughs> เฮ้ย Vad heter du? เด็กฝรั่งเขิน ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันคันดูท่อเอ็มเผา
โอเค
มาค่ะเพื่อนวันนี้มาเที่ยวอุสบี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเนี่ย
สวัสดี
มันเริ่มจะเข้ามันเริ่มเข้าหน้าร้อนมันก็จะแบบว่า ได้ออกไป เดินทางบ่อย ออกไปเที่ยวรอบๆ มันจะย้อนแสงนี่เนาะ มันเป็นสวน เป็นเขาเรียกอะไร เป็นสวนเดินเล่น แล้ววันนี้แดดดีด้วยฝรั่งก็จะออกมาเดินเล่นกัน ตอนนี้เดินมาริมทะเลสาบ เดี๋ยวจะ ไปให้ดูว่าขี่มอเตอร์ไซค์อะไรมา ดูรถน่ารัก ดูรถสีฟ้าน่ารัก รถที่มีเครื่องหมาย ไอ้ที่เป็นตัวสามเหลี่ยมนั่นคือว่าไม่ต้องมีใบขับขี่ก็ได้ น่ารักเด็กฝรั่ง คุณสบายดีไหม
คุณสวัสดีไหม
<laughs>
Den är jag och den är du.
What? Vänta. อ่าฮะกระต่าย <laughs> เดนดู
Ja,
กระต่าย ไห น
och den är du.
เจนดู
Nej. <laughs>
Jag är kanin. Du abborre. Du appa. App.
Kanin passar bra nu på påsk.
Ja.
Rabbit for the Easter.
Mm. Det är söta. Vackert område också.
Ja, vacker vid sjön.
Där borta. Ja.
Beautiful area with the lake.
Mm. Very beautiful, yeah. พาดูไปรอบๆช่วงระหว่างที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆนะคะ คลิปก็อาจจะรวมกันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูมอเตอร์ไซค์สิว่าขี่คันไหนมา ไปดูกันอันนี้ห่างจากบ้านประมาณ20กว่ากิโลได้ตามคุณแม่ขามาค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ มอเตอร์ไซค์คันนี้ที่ขี่มา Chopper Classic เห็นไหม นี่แหละแว้นมาหนาวมาก ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า เราจะไปที่อื่นกันต่อ älskling. Vi ska gå annan plats.
Vi går och äta först.
Yeah.
Ska vi gå och äta någonting? Så kan du visa vad vi ska äta.
Yeah, we can eat någonting.
Ja, vi går till någon restaurang.
ไปกัน